จะเป็นยังไงเมื่อเด็กสาวถูกจับตัว แต่พวกมันไม่รู้เลยว่าจะต้องเจอกับอะไร เนื่องจากแม่ของเด็กสาวนั้นเป็นนักล่าระดับพระกาฬ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญของทาง Netflix เรื่อง The Mother นำแสดงโดยเจนนิเฟอร์โลเปซ โจเซฟไฟและลูซี่แพท ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ณ safe house ของ เอฟ บี ไอ รัฐอินเดียนา ผู้หญิงท้องคนหนึ่งกำลังถูกสอบสวน ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเฮกเตอร์และเอเดรียนยังไง ซึ่งเธอก็ยอมรับตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับทั้งคู่ ส่วนเจ้าหน้าที่ครูซที่เห็นเธอกระหายน้ำเลยยื่นน้ำให้ เธอเลยยอมบอกรายละเอียดอีกเล็กน้อย ก่อนจะขอทำข้อตกลง พร้อมย้ำที่นี่ไม่ปลอดภัย ทำให้เจ้าหน้าที่อีกคนโมโห จึงบอกว่าที่นี่ปลอดภัยแน่นอนทันใดนั้น safe house ก็โดนกระหน่ำยิง ครูซเลยขอกำลังเสริม จนรู้เจ้าหน้าที่ทุกนายโดนเก็บหมดแล้ว สักพักตัวเองก็พลาดท่าด้วย เธอจึงรีบทำแผลให้เขาก่อนจะทำระเบิดเทียนแล้วรีบไปซ่อนตัว เมื่อคนร้ายบุกเข้ามา เธอก็ใช้อาวุธของครูซยิงใส่มัน เลยได้รู้คนที่ถูกยิงคือเอเดรียน มันที่โมโหจึงแทงเธอ ทันใดนั้นก็เกิดระเบิดขึ้น และเพลิงก็ได้ลุกไหม้ไปทั่วแล้วภาพก็ตัดมาที่เธอถูกช่วยเอาไว้ได้ และคลอดลูกอย่างปลอดภัย ซึ่งขณะพักฟื้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็มาคุยกับเธอ เธอเลยขอเจอลูกและจะเลี้ยงดูลูกเอง แต่พอรู้จากเจ้าหน้าที่ว่าเอเดรียนรอดไปได้ก็เริ่มคิดหนัก ยิ่งเจ้าหน้าที่อธิบาย ที่แม้เธอจะเก่งในสนามรบ แต่นั่นกลับไม่มีประโยชน์ในการดูแลและปกป้องลูกเลยแม้แต่น้อย ก่อนเสนอให้ เอฟ บี ไอ เป็นคนคุ้มครอง ส่วนเธอก็ควรหายตัวไป นั่นเลยทำให้เธอเริ่มลังเล จากนั้นก็ค่อยๆพยุงตัวเดินไปหาครูซซึ่งบาดเจ็บเหมือนกัน พร้อมยื่นข้อเสนอสามข้อ คือ หนึ่ง ให้ลูกสาวอยู่กับคนดีมีชีวิตน่าเบื่อมั่นคง สอง ต้องบอกให้เธอรู้ว่าลูกปลอดภัยทุกๆวันเกิด และ สาม ถ้ามีปัญหาต้องแจ้งเธอทันที ซึ่งครูซก็รับปากเพราะเธอเป็นผู้ช่วยชีวิตเขาไว้ สักพักเธอก็แอบไปดูลูก แล้วออกเดินทางไปที่อ่าวทริงกิต รัฐ阿拉สกาเมื่อเธอเดินทางมาถึงก็ไปหาโจนส์อดีตเพื่อนร่วมรบที่ตอนนี้เปิดร้านขายของชำ จากนั้นเขาก็ให้การช่วยเหลือโดยให้ที่พักเป็นกระท่อมกลางป่า ซึ่งพอเขาไปส่งและเห็นเธอทำหน้าเศร้าๆก็ปลอบ ไม่ว่าเธอไปทำอะไรหรือเจออะไรมา แต่เธอยังมีชีวิตยังมีเวลาแก้ไข เธอเลยนิ่งไปแล้วหันไปบอก ถ้าเจอกันให้ทำเป็นไม่รู้จักกันด้วยเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนครับสิบสอง ปีผ่านไป เธอยังคงอาศัยอยู่ที่กระท่อมเหมือนเดิม และหากินโดยการล่าสัตว์ป่า ซึ่งวันนี้เธอก็เจอหมาป่าก็ตัวหนึ่งจึงจะยิงมัน แต่พอได้เห็นว่ามันมีลูกๆ เลยยอมปล่อยมันไป ต่อมาโจนส์ก็มาหาเธอเพื่อมอบจดหมายของลูกให้ทำให้เธอประหลาดใจเพราะยังไม่ถึงวันเกิดจึงได้รู้ลูกสาวมีปัญหาเลยจัดเตรียมข้าวของพร้อมอาวุธและไปพบครูซอย่างรัฐโอไฮโอ เมื่อทั้งคู่ได้เจอกันครูซก็บอกวันก่อนเจ้าหน้าที่ได้บุกไปยังคลังเก็บของของเฮกเตอร์แล้วไปเจอรูปถ่ายใบหนึ่งเข้าซึ่งก็คือรูปโซอี้ลูกสาวของเธอทำให้เธอกังวลมากวันหนึ่งขณะเธอกำลังจับตาดูโซอี้ยังลานจอดรถซึ่งอยู่ไม่ไกลก็พบรถสองคันมีท่าทีแปลกๆมาจอดใกล้ๆลูกสาวสักพักก็ได้เห็นเจ้าแมงมุมลูกน้องของเฮกเตอร์เธอที่เดาว่าพวกมันคงมาจับตัวโซอี้เป็นแน่เลยชิงเล่นงานพวกมันก่อนเจ้าแมงมุมที่รู้ตัวเลยสั่งลูกน้องที่เหลืออีกคนให้ไปจัดการเธอส่วนมันก็รีบไปลักพาตัวโซอี้เธอจึงจะรีบไปช่วยแต่ลูกน้องก็มาขัดขวางเธอเลยต้องไปเล่นงานมันก่อนสุดท้ายเลยทำให้คลาดสายตากับเจ้าแมงมุมจนได้ดังนั้นเลยวานครูซให้ช่วยทำพาสปอร์ตส่วนตัวเองก็แวะไปดูที่บ้านของครอบครัวซึ่งอุปถัมภ์โซอี้เลยได้เห็นรูปของลูกสาวมากมายเมื่อทั้งคู่มาถึงคิวบาก็ไปดักรอเจ้าแมงมุมยังผับแห่งหนึ่งแล้วพอเจอมันเธอก็ให้ครูซไปดักอีกทางแต่กลับเป็นเธอที่เข้าถึงตัวมันก่อนเลยเข้าไปถามโซอี้อยู่ที่ไหนทันใดนั้นครูซก็โผล่มาพร้อมกับโดนเล่นงานมันจึงใช้จังหวะที่เธอหันไปมองเล่นงานเธอแล้วหนีไปเธอจึงรีบวิ่งตามส่วนครูซหลังจัดการพวกลูกกระจอกได้ก็วิ่งตามมาด้วยอีกคนหลังทั้งคู่ไล่ตามเจ้าแมงมุมอยู่พักใหญ่เธอที่รู้ว่าวิ่งตามคงไม่ทันแน่เลยไปขโมยรถยนต์เพื่อไล่ล่าแทนซึ่งสุดท้ายก็จับมันได้เลยเค้นถามจนรู้เฮกเตอร์จับตัวโซอี้ไปไว้ที่ปราสาทของพวกมันขณะครูซทำแผลเธอก็เข้าไปช่วยเขาจึงขอบคุณเธออีกครั้งเพราะเธอช่วยชีวิตเขาไว้เป็นครั้งที่สองพร้อมถามทำไมถึงช่วยเธอเลยตอบเพราะที่เซฟเฮาส์เขาเป็นคนเดียวที่นำน้ำมาให้เธอดื่มและก็ได้รู้เธอรู้จักเอเดรียนที่อัฟกานิสถานเนื่องจากเป็นครูฝึกให้กับหน่วยพลซุ่มยิงของเธอซึ่งพอมันเห็นเธอมีแววก็ชักชวนไปทำงานผิดกฎหมายแต่เธอก็ปฏิเสธไปแล้วหลังไปทำงานเป็นการ์ดบนหอคอยสิบแปดเดือนก็ได้รู้เฮกเตอร์ยักยอกอาวุธออกไปจากกองทัพจึงร่วมมือกับพวกมันโดยใช้อาวุธของเฮกเตอร์กับเครือข่ายของเอเดรียนเพื่อเบิกทางสู่เงินจำนวนมหาศาลในวัยเกษียณซึ่งช่วงนั้นเธอก็รู้สึกดีมากที่ได้เป็นคนออกคำสั่งจนกระทั่งท้องเลยเริ่มรู้สึกถึงกลิ่นแปลกๆเนื่องจากเงินมากขึ้นจึงไปตรวจสอบโกดังเก็บของเลยได้รู้พวกมันลักลอบขนแรงงานเถื่อนด้วยเธอจึงตัดสินใจเข้าพบ เอฟ บี ไอ เหมือนเมื่อตอนต้นเรื่องแต่ครูซก็ยังสงสัยไม่เลิกตกลงโซอีเป็นลูกของใคร เธอเลยตอบไม่ใช่ลูกของพวกมันโซอีคือลูกของเธอตกดึกทั้งคู่ก็บุกไปที่ปราสาทหรือรังของเฮกเตอร์ซึ่งหลังจากเก็บลูกกระจอกรอบๆได้เธอก็ให้ครูซดับไฟเพื่อบุกไปช่วยโซอีแต่สายไฟก็ดันพันกันยุ่งเหยิงเลยต้องใช้เวลามากกว่าเดิมทว่าสุดท้ายก็ทันเวลาก่อนที่เธอจะถูกเล่นงาน เมื่อเธอหรือแม่ได้เจอโซอีก็พบหลอนอยู่ในสภาพตกใจกลัวเธอจึงใช้กำลังลากหลอนออกไปและพอได้เจอครูซโซอีถึงค่อยสงบลงแม่เห็นอย่างนั้นเลยฝากหลอนไว้ก่อนจะเข้าไปจัดการกับเฮกเตอร์ครับด้านแม่เธอค่อยๆย่องไปหาเฮกเตอร์แต่มันก็ดักรอเธออยู่แล้วเพราะเจ็บใจที่เธอหักหลังมันแล้วก็พร่ำถึงความรักของทั้งคู่รวมถึงเริ่มเสียดายที่จะต้องจัดการเธอเธอจึงใช้จังหวะที่มันเผลอควักมีดมาแทงมันจนจัดการมันได้สำเร็จครับเมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงรัฐอิลลินอยส์ก็เปลี่ยนไปเดินทางด้วยรถยนต์แล้วจังหวะแวะเติมน้ำมันแม่ก็จะขอแยกตัวออกไปโซอีที่สงสัยมาตลอดทางเลยถามเธอใช่แม่ของหล่อนไหมเธอจึงอ้ำอึ้งไปก่อนปฏิเสธทั้งน้ำตาครูซที่เห็นเธอจะไปให้ได้เลยมอบโทรศัพท์ให้จะได้ติดต่อกลับมาบ้าง ส่วนโซอีก็ถามครูซทำไมเธอถึงไม่ยอมรับว่าเป็นแม่ เขาจึงตัดบทว่าเดี๋ยวจะไปส่งหล่อนยังครอบครัวที่แท้จริงส่วนแม่ขณะมองครูซขับรถออกไปเมื่อได้เห็นโซอีโบกมือลาก็รู้สึกเสียใจมากครับอีกไม่กี่ชั่วโมงจะถึงชิคาโกจู่ๆก็มีรถขับพุ่งชนรถของครูซเขาอย่างจังซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของเอเดรียนและขณะโซอี้ยังมึนๆว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็โผล่มาแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะพวกมันจับครูซไว้ส่วนมันพอรู้ครูซเป็น เอฟ บี ไอ ก็ให้ลูกน้องจัดการเธอจึงฉวยโอกาสนั้นโยนไฟแช็กใส่น้ำมันที่รั่วจนรถระเบิดแล้วก็รีบพาโซอี้หนีหลังหนีมาได้พักใหญ่ทั้งคู่ก็มานั่งพักทานอาหารแม่เลยได้เห็นโซอีมีนิสัยเคาะหน้าอกเวลารู้สึกไม่ดีเหมือนเธอจากนั้นก็อธิบายเพียงที่หล่อนถูกตามล่าเพราะถูกใช้เป็นเครื่องมือไว้ต่อรองทำให้หล่อนรู้สึกแย่ที่ต้องเผชิญสถานการณ์แบบนี้ครับ ด้านแม่เธอโทรไปบอกแม่อุปถัมภ์ของโซอี้ว่าโซอี้ปลอดภัยดีทำให้หล่อนโล่งอกรวมถึงรู้ด้วยว่าเธอคือแม่ที่แท้จริงของโซอี้แล้วแม่ก็ทิ้งท้ายโซอี้จะกลับไปทันงานวันเกิดแน่นอนหลังแม่ซื้อรถบรรทุกก็ขับกลับ阿拉สกาโจรเลยได้รู้เธอคงกำลังโดนตามล่าอยู่เป็นแน่ส่วนโซอี้ก็สงสัยโจรเป็นเพื่อนแม่หรือเปล่าแม่เลยรีบปฏิเสธโซอี้เลยยิ้มออกมาพร้อมบอกคนแปลกหน้าเขาไม่คุยกันแบบนั้นหรอกนั่นเลยทำให้เธอทึ่งในความฉลาดของโซอี้ครับเมื่อแม่พาโซอี้มาหลบซ่อนตัวก็สอนวิธีการขับรถและเอาตัวรอดซึ่งหล่อนก็ไม่อยากทำเธอเลยบอกถ้ารู้สึกเกลียดก็จงนำแรงผลักดันนั้นเปลี่ยนมาเป็นพลังฝึกต่อเพื่อที่จะได้กลับบ้านวันหนึ่งโซอี้ก็ไปเจอลูกหมาป่าเข้าเลยไปเล่นกับมันทันใดนั้นแม่หมาป่าก็โผล่มาแม่จึงยิงใส่มันทำให้โซอี้รู้สึกแย่ก่อนจะรู้นั่นเป็นแค่กระสุนเกลือเอาไว้ยิงขู่ หลายเดือนผ่านไปเมื่อแม่เห็นโซอี้เริ่มเก่งขึ้นก็พาหล่อนไปวางระเบิดในป่าแล้วก็ได้เจอแม่หมาป่าบาดเจ็บทำให้หล่อนเป็นห่วงกลัวลูกๆที่ยังไม่โตจะล่าเหยื่อเองไม่ได้แต่แม่ก็บอกต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติโซอีเลยรู้สึกแย่มากแต่กลางดึกคืนนั้นแม่ก็แอบนำของกินไปให้กับแม่หมาป่าครับรุ่งเช้าแม่ก็พบโซอีหายไปจึงออกตามหาจนไปเจอโซอีกำลังให้อาหารลูกๆหมาป่าอยู่แต่ก็เผลอถูกกัดเข้าแม่เห็นอย่างนั้นเลยรีบพาโซอีไปหาหมอซึ่งหมอก็บอกไม่เป็นอะไรมากแม่ต้องเย็บแปดเข็มพร้อมชมที่โซอีเป็นเด็กเข้มแข็งนั่นเลยทำให้แม่ตกใจจึงรีบพาหล่อนกลับกระท่อมเก็บข้าวของและนำมาฝากไว้ที่โจรเพราะเอเดียนคงรู้ที่อยู่ของพวกเธอเข้าแล้วจากการที่ชื่อของโซอีถูกบันทึกลงระบบเนื่องจากเผลอบอกชื่อจริงออกไปทำให้โซอีรู้สึกเสียใจที่ทำพลาดและก็ไม่อยากจากแม่ไปด้วยไม่นานนักโจรก็พบเอเดียนพาพรรคพวกบุกมาที่นี่จึงโทรแจ้งแม่ส่วนตัวเองก็เตรียมหนีโซอีเลยสงสัยเขารู้จักแม่ได้ยังไงเขาเลยตอบว่าเคยร่วมรบกันเมื่อนานมาแล้วซึ่งตอนนี้ก็ต้องรีบหนีเพื่อความปลอดภัยของโซอีรวมถึงบอกแม่เป็นห่วงเธอเพียงแต่คนอย่างแม่ต้องดูที่การกระทำไม่ใช่คำพูดและที่สำคัญแม่ก็มีชีวิตอยู่เพื่อโซอีเท่านั้น ด้านโซอีเธอแอบไปอ่านจดหมายที่แม่ฝากไว้ให้กับโจนส์โดยเขียนไว้ว่าโซอีลูกรักแม่รู้สึกแย่และเป็นห่วงมากที่ต้องทิ้งเธอไว้ที่โรงพยาบาลแต่ที่ทำลงไปก็เพื่อเธอและสิ่งเดียวที่ทำให้แม่รู้สึกสงบใจลงได้คือการรู้ว่าเธอปลอดภัยรวมถึงยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอแม้จะทำสิ่งที่ผิดพลาดมามากมายก็ตามนั่นเลยทำให้โซอีรู้สึกเสียใจและเป็นห่วงแม่มากจึงตัดสินใจขับรถของโจรกลับไปช่วยส่วนเอเดียนมันสั่งให้ลูกน้องขี่ snowmobile ไปจัดการแม่แต่สักพักก็เกิดระเบิดขึ้นเลยได้รู้แม่วางกับระเบิดไว้ในป่าขณะแม่แอบไปเล่นงานลูกกระจอกเอเดียนก็นำระเบิดมาผูกกับ snowmobile และมุ่งหน้าไปที่กระท่อมจนกระท่อมระเบิดจากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องไปสำรวจแต่ก็เสร็จแม่ที่มาดักรออยู่แล้วส่วนโซอี้เธอถูกพวกลูกน้องดักมาเล่นงานและถูกจับไปได้แม่ที่เห็นจึงขับไล่ตามอย่างไม่ลดละซึ่งสุดท้ายก็จัดการมันและช่วยโซอี้เอาไว้ได้ครับต่อมาแม่ก็พาโซอี้ไปซุ่มที่นั่งร้านจนจัดการลูกกระจอกทั้งหมดลงได้แต่เอเดนก็รู้ทันจึงเล็งเป้าไปที่โซอี้และบอกข้อแม้ให้แม่มาเจอมันคนเดียวแม่รู้อย่างนั้นเลยบอกให้โซอี้หนีไปแต่หล่อนก็ไม่ยอมเพราะจะคอยคุ้มกันให้ซึ่งแม่ก็ไม่ยอมเช่นกันเพราะชีวิตโซอี้สำคัญกับเธอมากพร้อมบอกหลายเดือนที่ได้อยู่กับโซอี้นั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสุดท้ายโซอี้เลยยอมทำตามเมื่อแม่ไปเจอเอเดียนมันก็ต้องการจัดการเธอในระยะประชิดเธอจึงพุ่งไปเล่นงานมันด้วยความแค้นโดยมีโซอี้ที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งแม่คอยเล็งยิงเพื่อช่วยแม่ครับ ด้านแม่ แรกๆก็อัดมันอยู่ฝ่ายเดียว แต่สักพักก็เริ่มสู้แรงมันไม่ได้ จึงถูกล็อกคอ ส่วนมันที่รู้ตัวโซอีคงเล็งอยู่เป็นแน่ เลยใช้แม่มาเป็นโล่กำบัง พร้อมยั่วยุให้ยิงมาได้เลย โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วโซอีแอบเดินมาใกล้ๆ และใช้ลูกซองยิงใส่ทั้งคู่จนตกเขาไปทว่ามันกลับไม่เป็นอะไรมาก แล้วก็จับตัวโซอีไปครับ เมื่อแม่ลืมตาขึ้นมา ก็พบแม่หมาป่าจ้องมองมาที่เธอ โดยสื่อไปในในว่ามันที่บาดเจ็บปางตายยังฮือสู้กลับมาได้เพื่อลูก ก่อนจะค่อยๆกระเพลกเดินจากไป นั่นเลยทำให้เธอฮึดสู้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมได้รู้ถูกโซอียิงกระสุนเกลือใส่เลยหัวเราะออกมา จากนั้นก็เล็งใส่เอเดียนที่กำลังขับรถออกไป แต่โดยที่เจ็บแค้นจึงทำให้ยิงพลาด เลยรวบรวมแรงครั้งสุดท้ายยิงใส่อีกครั้งทว่ารถก็ยังไม่หยุดวิ่งทำให้เธอเสียใจมากที่ยิงพลาด โดยไม่รู้เลยว่าจริงๆนั้นยิงโดน โซอีที่ถูกช่วยไว้ได้เลยรีบวิ่งมาหาเธอ แล้วทั้งคู่ก็กอดกันอย่างมีความสุข จากนั้นภาพก็ตัดมาที่แม่พาโซอีไปส่งให้กับครอบครัวอุปถัมภ์ทำให้แม่อุปถัมภ์ดีใจมาก เลยมองมาที่แม่และยิ้มเพื่อเป็นการขอบคุณ ก่อนที่สักพักแม่จะขับรถออกไป ก่อนจบ ภาพก็ตัดมาที่โซอีกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือคราวนี้มีแม่คอยใช้กล้องส่องดูแลเธออยู่ไม่ไกลครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลสองคน จนวันหนึ่งก็ได้รู้ พวกมันได้ลักลอบทำผิดกฎหมาย เธอเลยไปให้ข้อมูลกับ เอฟ บี ไอ จนถูกพวกมันตามล่า เธอจึงหลบหนีพวกมัน แต่วันหนึ่งพวกมันดันมายุ่งกับลูกสาวของเธอ เธอจึงต้องออกมาจัดการกับพวกมันเพื่อความปลอดภัยของลูก ซึ่งสุดท้ายก็ปกป้องลูกสาวได้สำเร็จครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Mother หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสี่ คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ